สวัสดีครับ อันนี้ให้ชมเหรียญของหลวงพ่อกลั่นครับ วัดพระญาติปี 2469 ครับ ท่านชม ผิวไฟยังมีติดอยู่บ้างครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหล่อครับ ท่านชมดูหูท่านอะ เหรียญหล่อโบราณครับ เนี่ยนะ ดูเนื้อเหรียญจะมีรอยพรุนๆอยู่บ้าง แล้วก็จะมีเม็ดเดือดเนี่ยฮะ เนี่ยถ้าดู จะมีเม็ดเดือดตรงนี้เนี่ย ที่เหรียญจะมีเม็ดเดือดเนี่ยฮะ ก็จะมีคราบผิวไฟยังมีอยู่นะฮะ ยังเห็นชัดเจนครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อครับ ท่านชมฮะ นี่เนี่ยตรงออ่างเนี่ย อุปชาเนี่ยนะอ ยังมีเนี่ยนะ ปลายตัวออ่างแตกนะเนี่ยเส้นต่างๆครับ ท่านชมฮะเนี่ย เนี่ยครับ นี่เป็นเหรียญหล่อครับ เนื้อเหรียญนั่นนะ ก็ยังมีคราบ ผิวไฟ แล้วก็บางทีมันอย่างนั้นนะคราบขี้เบ้ามั้งนี่เนี่ยผิวไฟยังมีติดอยู่เนี่ย อันนี้เหรียญหล่อครับเนี่ยท่านชม เนี่ยฮะจะเม็ดเดือดนะฮะเม็ดเดือดต่างๆ นี่เป็นธรรมชาติของการหล่อครับ ดูเรื่องข้างเนี่ย นี่มีตะเข็บนี่ฮะมีเหรียญนี่เนี่ยเหรียญหล่อครับเนี่ยนะฮะ ยังมีรอยเม็ดเดือดเนี่ยต่างๆเนี่ยครับมีครีบ รอยปลิ้นของเนื้อโลหะที่รอยประกบครับอันนี้ด้านหลังครับ อันนี้เป็นขอเบ็ดฮะเนี่ยขอเบ็ด ดูเนื้อเหรียญฮะเนี่ยฮะ นี่ด้านหลังท่าน อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อครับหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติครับ ชมกันชัดๆเนี่ยฮะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังผิวไฟยังชัดเจนยังมีอยู่ติดอยู่บ้างนะตามซอกครับเนี่ย จะเห็นผิวไฟนะ เนี่ยครับ เนี่ย จุดตำหนิต่างๆโอเคฮะ เนี่ย นี่ยัน ดูพื้นผิวเหรียญฮะ จะไม่เรียบไม่ตึงเท่าที่ควรเพราะว่าเป็นเหรียญหล่อ เนี่ยครับ เป็นโลหะผสมครับ เนี่ยครับ โอเคครับ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ2469ครับสวัสดีครับ